นับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความยินดีกับการคว้ามงกุฎ Miss World 2025 ของโอปอลสุชาตาช่วงศรีทำให้เมืองไฮเดอราบัดรัฐเตลังคานาประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่จัดประกวด Miss World กลายมาเป็นหนึ่งในสถานที่พิเศษในใจของเธอ อย่างไรก็ตามท่ามกลางช่วงความยินดี ก็ยังมีบางเรื่องราวที่ทำให้สาวโอปอลรู้สึกเศร้าสะเทือนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นกัน โดยเมื่อวานนี้ครับโอปอลสุชาตาช่วงศรีได้มีการโพสต์ภาพถ่ายคู่กับเด็กสาวชาวอินเดีย 3 คน ที่เธอได้มีโอกาสพบเจอ และถ่ายรูปด้วยตอนที่เพิ่งเดินทางมาถึงประเทศอินเดีย การพบพากันครั้งนั้นนับว่าเป็นช่วงเวลาที่งดงาม แต่เธอไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับทั้ง 3 คนในเวลาไม่นานจากนั้น โอปอลสุชาตาครับระบุว่านับตั้งแต่ที่ฉันได้รับมงกุฎ Miss World ที่นี่เมืองแห่งนี้จึงมีพื้นที่พิเศษในใจฉัน และเมื่อมีความสูญเสียเกิดขึ้น หัวใจฉันก็เจ็บปวดด้วยเช่นกัน ในวันแรกที่ฉันมาถึง ฉันได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมร้านไข่มุกที่สวยงามแห่งหนึ่ง ที่จารามินา ฉันรู้สึกว่าไฮเดราบัดเป็นเมืองแห่งไข่มุก เช่นเดียวกับบ้านของฉันที่ประเทศไทย ดังนั้นจึงเป็นความตั้งใจของฉันที่ไม่เพียงแค่สนับสนุนชุมชนท้องถิ่น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างบ้านหลังแรก และบ้านหลังที่สองของฉัน ฉันมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการลองไข่มุกและออกแบบลุคต่างๆ กับทุกคนในร้าน ลืมความเหน็ดเหนื่อยจากการขึ้นเครื่องบินไปจนหมด และก่อนที่ฉันจะออกจากร้าน มีเด็กสาวบางคนมาขอฉันถ่ายรูป เด็กสาวตัวน้อยในชุดขาว แม่ของเธอบอกฉันว่าเด็กคนนี้ตื่นเต้นมาก ที่รู้ว่าฉันจะมาเยี่ยมที่ร้าน เลยขอให้แม่หาชุดมาให้ใส่ เธอจะได้ดูสวยเหมือนกับฉัน แม้ว่าเธอจะดูสวยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะสวมอะไรก็ตาม และยังมีเด็กสาวทางด้านขวาของฉันที่ตื่นเต้นเช่นกัน ฉันยังบอกเธอเลยว่า ฉันเองก็มีชุดกระโปรงลายม้าลายอยู่ในกระเป๋าเดินทางเช่นกัน และหลังจากเทศกาลฉันจะกลับมาหาเธอในชุดที่เข้าคู่กันกับเธอ แม่ของเด็กๆไม่ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับฉันเลยวางแผนจะถ่ายด้วยกันในครั้งหน้าที่เราได้เจอกัน ก่อนที่ฉันจะจากไป ฉันยังไปเยี่ยมบ้านที่อยู่ด้านหลังร้านของพวกเธอ แม่ของพวกเธอทำอาหาร และกลิ่นของมันก็เหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก จากนั้นเราบอกลากันโดยสัญญาว่าเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง โชคร้ายที่เด็กสาวแสนสวยทั้ง3คนกับสมาชิกครอบครัวอีก 17 คนของพวกเธอ เสียชีวิตในเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ฉันไม่มีถ้อยคำใดจะอธิบายได้ว่ารู้สึกเจ็บปวดใจแค่ไหน พวกเธอคอยเชียร์และอธิษฐานเพื่อฉันด้วยความรักและความหวังอย่างมาก และฉันก็ใจสลายที่พวกเธอไม่ได้มีโอกาสเห็น และร่วมฉลองชัยชนะของเราด้วยกัน เรื่องของพวกเธอจะอยู่ในใจฉันไปตลอดกาล และคำอธิษฐานของพวกเธอที่มีเพื่อฉัน ก็จะยังคงเป็นแหล่งแห่งความหวัง และกำลังใจของฉันตลอดทุกย่างก้าวของชีวิต ขอให้วิญญาณของพวกคุณได้พักผ่อนอย่างสงบในสวรรค์ ขอให้จิตวิญญาณของพวกคุณได้รับการนำทางด้วยความรักและความเมตตาของคุณ ขอให้ชาติหน้าเราได้มีโอกาสพบกันอีกครั้ง